คนกินทิ้งกินขว้างมีเท่าไหร่ก็หมด พิษณุแดงประเสริฐ กรรมการผู้จัดการ CDIP Thailand
คุณผู้ฟังกำลังติดตามฟังรายการห้องรับแขก Sweet FM ดำเนินรายการโดยคุณออนอุมาเกษตรพืชผล ผลิตรายการโดยบริษัทโอเคแมสจำกัดสนใจโฆษณาโทร 026187781-4 เปิดห้องรับแขกรู้จักแขกรับเชิญคนพิเศษสนับสนุนโดย Isuzu D-Max
สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังค่ะห้องรับแขก Sweet FM มาแล้วนะคะเช้าๆอย่างนี้ค่ะกับเรื่องราวของแขกรับเชิญคนพิเศษนะคะมีทั้งแง่คิดประสบการณ์มุมมองต่างๆที่จะมาให้ท่านผู้ฟังได้รับรู้แล้วก็เป็นเจตนารมณ์ของรายการเราด้วยนะคะที่จะนำเรื่องราวชีวิตของแขกรับเชิญมาเป็นประโยชน์สำหรับคุณผู้ฟังทุกท่านแขกรับเชิญพิเศษของเราท่านนี้เป็นกรรมการผู้จัดการของบริษัท CDIP Thailand นะคะซึ่งเป็นบริษัทที่วิจัยแล้วก็ผลิตนะคะเกี่ยวกับเรื่องของอาหารเสริมรวมไปถึงยาด้วยซ้ำใช่ไหมคะ
ผลิตภัณฑ์เพื่อสุขภาพครบทุกหมวดเลย
ขออภัย ผลิตภัณฑ์เพื่อสุขภาพนะ
ครับ cosmetic ด้วยสมุนไพรด้วยครับผม
คอสเมติกด้วย ยอดขายนะคุณผู้ฟังเพิ่งเปิดมา3ปีนี่ยอดขายเกิน100ล้านแล้วค่ะมันเป็นสาเหตุที่น่ามาคุยกันและยิ่งไปกว่านั้นพอรู้ว่าคนที่บริหารให้ได้ยอดขายเกิน100ล้านอายุแค่31ปีกว่าๆอายุน้อยกว่าดิฉันอีกทำไมมันจะไม่คุยกันล่ะคะนะคะน้องพิษณุแดงประเสริฐหรือว่าน้องป๋อนะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
เมื่อวานนี้คุยกันเนี่ยป๋อเล่าให้ฟังว่ารุ่นบรรพบุรุษมาจากเมืองจีนอากงนี่เกิดเมืองไทยโตเมืองไทย
ครับ ครับ
นะแล้วก็รุ่นคุณพ่อนี่ก็คือเป็นรุ่นบุกเบิกที่เปิดร้านขายยาแถวหัวลำโพง
โอ้ตั้งแต่รุ่นอากงอะครับ
อ๋ออากงก็มาเปิดแล้ว
ครับรุ่นพ่อเนี่ยสมัยพ่อผมเรียน ABAC ก็ได้ยินเรื่องตั้งแต่ช่วยทำโรงงานช่วงนั้นกำลังสร้างโรงงานครับผมเลิกเรียนปุ๊บก็มาทำเลิกเรียนปุ๊บก็มาทำ ครับผม
นี่ก็คือสั่งสมกันมาเป็นตระกูล
ครับผม
ทำมาด้วยกันนะคะแต่คราวนี้พอมาถึงของน้องป๋อเนี่ยน้องป๋อเรียนมัธยมเรียนประถมอยู่ที่เซนคาเบียน
ครับ
ตอนที่เรียนอยู่เซนคาเบียนเนี่ยเริ่มค้นพบตัวเองหรือเริ่มรู้ในใจตัวเองไหมว่า ฉันอยากจะทำอะไรฉันอยากจะเป็นอะไรเจอไหมเจอตัวเองไหม
ครับ เจอผมเหมือนกับ ไม่รู้โชคดีโชคร้ายนะแต่มันคือเวของผมผมถูกปลูกฝังมาเด็กๆแล้วคือผมวิ่งเล่นในโรงงาน
อืม
ผมก็มองเหมือนกับ คนที่ทำโรงพิมพ์หรือทำธุรกิจที่อยู่ในห้องแถวอะครับเขาโตมาเขาจะเห็นภาพตรงนั้น
ค่ะ อืม
แล้วตรงนั้นคือไอดอลของเขาผมโตมากับในโรงงานอันนั้นนะก็คือไอดอลของผมครับผมว่าเอ้ยผมโตมาผมอยากจะเป็นเจ้าของโรงงานผมอยากจะคุมพนักงานมีคนงานครับผมแล้วก็มีคนงานรายล้อมครับผมเหมือนกับเป็นกองทัพย่อมๆครับผม
อืม อืม <laughs> เผด็จการเหมือนพ่อละ <laughs> ไม่ใช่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 แต่ความรู้สึกก็คือเราเห็นภาพของการเป็นผู้นำจาก
<laughs> ไม่ขนาดนั้นครับ ครับ
อากงจากพ่อ
ครับ
มาถึงเราเราก็น่าจะทำได้นะที่จะดูแลคนเยอะๆที่จะพาคนเยอะๆทำชิ้นงานออกมา
เพราะมันสัมผัสกับตรงนั้นตลอดครับผม
แล้วระหว่างที่เราเริ่มรู้ตัวรู้ใจเราเองว่าเอ้ยเรามาโตมาอย่างนี้เราก็ต้องไปทางนี้นี่แหละช่วงมัธยมเนี่ยได้สั่งสมอะไรที่เป็นการเสริมนอกเหนือจากในครอบครัวของเราเองเนี่ยได้มีโอกาสโชว์ฝีไม้ลายมืออะไรขึ้นมาบ้างไหมสมัยมัธยมสมัยมหาวิทยาลัย
ตอนมัธยมกับมหาลัยเริ่มมีครับผมแต่ว่าก่อนหน้านั้นนะผมจะเล่าว่า
อืม
การที่เป็นคนที่มี skill ครบเครื่องอะครับ
อ่าฮะ
ครับผมต้องค่อนข้างวางแผนอย่างตอนเด็กๆเนี่ยโปรแกรมการเรียนพิเศษผมมาเต็มมากครับผมแต่ไม่ใช่การเรียนที่เป็นเด็กเนิร์ดนะครับตอนเด็กๆผมต้องเรียนดนตรีไทยดนตรีสากลเรียนตีกอล์ฟเป็นนักกีฬาว่ายน้ำเรียน
อืม
คือมีเวลาเท่าไหร่แม่จับยัดหมดนะครับ
เหรอ
ครับผมเพราะฉะนั้น skill มันจะสะสม แต่ว่าเหมือนเดิมครับผมชอบอ่านหนังสือพอจับทฤษฎีเนี่ยผมก็รู้สึกว่า จริงๆแม่น่าจะ อ่านหนังสืออะไรไว้แล้วการเรียนดนตรีมันทำให้สมองพัฒนาครับผมการเรียนภาษามันจะติดตัวเราเด็กๆนี่เรียนภาษาอังกฤษภาษาจีนมาเรื่อยๆ
อืม
ก็จะติดตัวเรามาตลอดพอตอนโตเนี่ยเราจะเห็นว่า เอ้ยทำไมเราถึง มี skill เยอะกว่าเพราะว่าตอนเด็กๆเนี่ยที่เราเอาเวลาวิ่งเล่นเนี่ยไปเรียนไปอะไรเนี่ยมันได้เพราะฉะนั้น ถ้าฝากพ่อแม่เนี่ยครับคือภาษาเนี่ยครับค่อนข้างสำคัญ ครับไม่งั้นเมืองไทยไม่ล้าหลังครับ
อืมถ้าได้เราได้ภาษาเราจะได้เปรียบเยอะ
ภาษามันสำคัญแล้วก็ตอนเด็กๆผมก็เพิ่งเข้าใจว่าเฮ้ยทำไมโดนบังคับมา โดนบังคับเรียนตอนโตขึ้นมาก็โอเคสื่อสารได้พอเป็นครับผม
อืม อืม
ก็ทำให้การเปิดโลกทัศน์เรากว้างกว่าคนทั่วไปครับ
อืมเสร็จแล้วในช่วงของการเรียนที่บอกนะคะเซนคาเบียนเราก็มีตัวอย่างไอดอลอยู่ที่ครอบครัวเราได้เจอเพื่อนๆที่เป็นลูกหลานนักธุรกิจด้วยกัน
โอ้ผมกับเพื่อนเริ่มเล่นหุ้นตั้งแต่ม.5 แล้วครับ
ทำไมอะใครชวนให้เล่นหุ้น
ก็เพื่อนๆก็คือ พ่อแม่ก็น่าจะเป็นนักธุรกิจเล่นหุ้นตอนนั้น
อืม
BTS เพิ่งสร้าง
เธอก็เล่น
ผมก็เล่น BTS เลยครับผมแล้วตอนนั้นเหมือนกับ
เอาเงินจากไหนมาเล่นตาเอียเหรอ
โอ้ยผมเริ่มมา700 บาทครับ
อ๋อเหรอ
แล้วก็ตอนงานโรงเรียนผมก็สมัยก่อนตู้สติ๊กเกอร์เริ่มมา
อืม
ครับผมก็ไปคุยกับมาสเตอร์ชมรมภาษาอังกฤษกับชมรมคอมพิวเตอร์
อ่า
บอกว่า ขอใช้ในนามชมรมภาษาอังกฤษแต่ใช้อุปกรณ์ชมรมคอมพิวเตอร์
อ่า
ครับผมแล้วก็เปิดเหมือนกับร้านปริ้นสติ๊กเกอร์ตู้สติ๊กเกอร์ครับ
อ่า
ผมเพื่อนรวยครับมีกล้องดิจิตอลเครื่องแรกๆของประเทศ
อ่า
ก็มาเปิดเป็นร้านถ่ายสติ๊กเกอร์ในโรงเรียนงานคริสต์มาสอะไรพวกเนี้ยครับ
ได้ผลเลยเก็บเงินได้
โอ้เก็บเงินได้ครับโอ้ได้ตังค์เป็นล่ำเป็นสันเลยครับวันหนึ่งได้หลายพัน
อ
ครับผืมแต่ว่ากินหมดวันเดียวครับ
ม <laughs> ไหนบอกว่าเก็บเงินเก่งอ๋อนี่มันเป็นธุรกิจของคณะใช่ไหมเป็นของหมู่คณะมันก็ต้องไปตามหมู่คณะใช่ไหม
ใช่ครับผมเพื่อนช่วยงานไม่ช่วยงานตอนมากินมาหมดเลยครับ
อืม นั่นแหละมันเป็นธรรมชาติ
เขา เรารักกันครับมาเป็นรุ่น ครับผม
<laughs> เสร็จแล้วในช่วงของการเรียนที่เซนคาเบียนพอเราจบม .6 เนี่ยตอนนั้นรู้ไหมว่าเราจะไปเรียนอะไรต่อเราจะไปทิศทางไหนเพื่อให้มันส่งกับสิ่งที่เราอยากจะเป็น
ผมสอบเทียบม.5
พอตั้งแต่ม .5 สอบเทียบเลย
เพราะว่าม.6 เมื่อคำนวณแล้วไหนจะค่าเรียนค่ารถค่าดูแลค่ากินค่าอะไรบวกมาแล้วปีละหลายตังค์ครับม.6
อืม
ไม่เรียนดีกว่า ครับผม
เอ๊ะทำไมมันต้องประหยัดขนาดนั้นพ่อแม่ก็มีเงินส่งไม่ใช่เหรอ
อ๋อไม่ครับพอดีมีอาจารย์แนะแนวลองมาคำนวณเล่นๆให้ฟัง
ก็เลยอยากจะช่วยประหยัดเงินให้ชีวิตตัวเอง
ก็ผมไม่รู้จะเสียเวลาอีกปีหนึ่งไปทำไมครับ
อ้าว
ก็ในเมื่อสอบม.5 ได้ผมว่าเข้าคือม.6 มันเหมือนเวลาเที่ยวเล่นนะครับ
ปัญหานั่นน่ะ
เอาก็ถ้าเอ็นติดก็เข้าไปเลยจะรออะไรล่ะครับ
แล้วบางคนบอกเฮ้ยวุฒิภาวะล่ะเราจะมีวุฒิภาวะถึงไหมสองประสบการณ์แห่งความทรงจำกับเพื่อนฝูงอ่ะครั้งหนึ่งในชีวิตอ่ะปีสุดท้ายในรั้วโรงเรียนเซนคาเบียนอ่ะไม่อยากเจอไม่อยากสัมผัสเหรอ
ก็นั้นนะครับที่คนทั่วไปคิดกัน
แต่ผมไม่คิดอย่างนั้น
ครับ
ผมคิดว่ายังไงนอกเหนือจากเรื่องว่าจะเปลืองเงินไปทำไมปีหนึ่ง
โอ้ชีวิตมันสั้นนะครับ
จะรีบไปไหน
ก็ในเมื่อมีโอกาสมาแล้วก็ผมก็ไม่รู้จะรอทำไมครับผมบางคนชอบรอไม่รู้รอหลายเรื่องเลยนะรอยึกยึกยักยักเหมือนผมให้โอกาสลูกน้องอะ รอยึกยึกยักยักในเมื่อโอกาสมาแล้วผมก็ได้วุฒิม.5 ปุ๊บผมก็บอกว่าเฮ้ยถ้าเอ็นไม่ติดเกษตรผมก็เข้า A-BAC
ตอนนั้นเกษตรใจเอ็นคณะอะไร
ไบโอเทคครับ
อ๋อ
ตอนนั้นคือ way ผมในหัวเนี่ยก็จะมาแนวบริหารธุรกิจ
ของพ่ออยู่แล้วของครอบครัวอยู่แล้ว
ครับ ใช่ใช่แต่ว่าป้าก็แนะนำว่าเอ้ย ยุคนั้นไบโอเทคกำลังจะมา
อืม
ซึ่งถูกงานที่ผมทำมันเนี่ยก็ใช้ skill จากการเรียนได้ครบทุกเม็ดนะครับ
อื
ครับผมก็เลยเข้าไบโอเทค
ม
พอดีไปเรียน ABAC ก่อนครับผมช่วงปิดเทอมแล้วก็พอผลเกษตรออกผมก็ ไปเกษตรเลย
ก็คือเอ็นติด
ครับครับผม
แล้วช่วงที่ไปเรียนเนี่ยกำลังนึกอยู่นะคนที่แบบมีแผนมีเส้นทางในชีวิตชัดเจนสักขนาดนั้นเนี่ยเวลาเรียนมันเรียนยังไงอ่ะเก็บทุกเม็ดเลยไหมไม่เคยโดดไม่เคยขาดได้เอมาเลยไหม
ไม่ไม่ครับผมไม่ใช่เด็กเนิร์ดครับเรียนก็ไม่ดีตกก็หลายตัวกีฬาก็ไม่เด่น
อ่ะ
เล่นกับเพื่อนๆบ้าๆบอๆไปวันๆครับผม
อ้าวไหนบอกจะเสียเวลาเรียนม.6 ไปทำไมให้มันเปลืองเงินให้เสียเวลาในเมื่อคุณไปเรียนที่มหาลัยเกษตรศาสตร์เนี่ยทำไมไม่เก็บให้มันคุ้มทุกเม็ดให้มันแบบ
อ๋อ
เป๊ะๆไหนๆก็ไหนๆแล้วเสียเงินแล้วนี่
เป็นงี้ตั้งแต่เด็กแล้วครับก็เห็นมันบ้าๆบอๆก็เลยไม่รู้จะรอไปทำไมครับแต่ว่าสิ่งที่ผมแตกต่างเพื่อนคือผมชอบค้าขายผมชอบทำธุรกิจ
ฟังสิ
ครับ
สมัยอยู่ม.เกษตรค้าขายทำธุรกิจไหม
ตอนตอนเข้ามอเกษตรปุ๊บก็ชีวิตปกติครับเรียนเรียนเล่นเล่น
อืม
โดดบ้างอะไรบ้างแต่ว่าวิชาที่ผมชอบเนี่ยผมก็จะตั้งใจ
อืม
ครับผมแล้วผมชอบลงอย่างมอเกษตรเนี่ย
อืม
มันจะมีหน่วยกิตหน่วยกิตที่บอกว่าเรียนถึงเท่านี้หน่วยกิตจะจบ ผมมีวิชาว่างกี่หน่วยกิตเนี่ยบางคนไม่ต้องลงเต็ม
อืม
ผมก็ลงเต็มซัมเมอร์ก็ลงลงเพราะอยากรู้
อืม อ
ผมไปเข้าชมรมปลูกเห็ด
ืม
เข้าชมรมนู่นชมรมนี่ครับผมเก็บเกี่ยวประสบการณ์ผมอยากทำอะไรที่หลากหลาย
อยากรู้อะไรผมก็เรียนตั้งใจเรียนนั้น
อะไรที่ไม่อยากรู้ที่เป็นประโยชน์ก็ตั้งใจเรียน
อืม
ผมเพิ่งรู้เนี่ยเหมือนสตีฟจ็อบส์เลยเรียนออกแบบตัวหนังสือแต่ผมไปเรียนคณะอื่นคณะองค์คณะอื่นก็ไปเรียนผมก็ตามผมได้เพื่อนดีกลุ่มเพื่อนผมดีเพื่อนผมก็ไปเรียนลงที่
เนาะ
food sci กับ biotech เนี่ยครับผมเรียน biotech แต่มีเพื่อน food sci เยอะ ก็จะไปลง take course กับเพื่อนไปเรียนกับคณะอื่น
อืม
ที่หลากหลายเพราะนั้นจะได้ความรู้ที่หลากหลาย
ได้เพื่อนเยอะด้วย
ครับ
ไม่ห่วงเกรดไม่เน้นเกรด
ก็ให้พอผ่านครับ
เอาแค่พอผ่านแล้วป้าว่ายังไงป้าดูลูกชายโอ้โหมันเอ็นติดมอเกษตรพอมันไปเรียนอะไรวะมันเรียนโดดโดดเกรดอย่างนั้นพ่อไม่มีความคิดเห็นไหมหรือว่าที่บ้านไม่สนใจเรื่องเกรด
อ๋อบอก อย่าเครียดอย่าเครียด
พ่อบอกอย่าเครียด
ครับผม ครับ ไม่ต้องเรียนเก่งมากนัก
เออ อืม
ครับผมเดี๋ยวจ้างคนเก่งๆมาทำงาน
อ๋อนี่พ่อเธอพูด หรือพ่อเธอพูดเอง
ก็ ประมาณนั้นแต่ไม่ขนาดนั้นครับผม
ประมาณนั้นแต่ไม่ขนาดอันนี้คือคุยกันแบบเปิดใจสองคนพี่น้องนะคะแต่ว่า
ครับผม ถ้าพี่สังเกตนะบางคนเรียน 4.00 แต่ไม่มีเพื่อนไม่มีฝูงตอนนี้พี่ลองดูสิว่าเป็นยังไงก็ไม่รู้ ก็เวมันต่างกันครับผม
อืม เส้นทางแต่ละคนก็ไม่เหมือนกันนะแล้วตลอดระยะเวลาที่เราเรียนอยู่มเกษตรจบ4
ครับ
ปีปกติไหมหรือว่าเรียนเพิ่มเอาความรู้แน่นที่สุด
4 ปีปกติแต่หน่วยกิตมากคนปกติ
เยอะไหม
เยอะเยอะครับหลายหลายวิชา5-6วิชาครับที่ผมเรียนก็ลงเพิ่มเทอมละ1
อืม
1 1 ชมรมก็เยอะเพื่อนก็โอเคน่าจะมีเพื่อนที่หลากหลายเพราะชอบทำกิจกรรม
อืม อืม กิจกรรมอะไรบ้างที่ปอทำ
ครับ ก็อย่างไป survey ค่ายรับน้องสมัยก่อนผมก็ไป survey ค่ายคือไปโบกรถอยู่หน้ามอเกษตรโบกรถแล้วก็ไป
อ๋อ
ต่างจังหวัดครับผม
เลย ไปเรื่อย
ไปต่างจังหวัดเพื่อไปหาค่ายไปหาว่า
ๆอืมอืม
ที่ไหนเนี่ยหมู่บ้านไหนมันต้องการความช่วยเหลือพอไปเจอที่ที่
อืม
ต้องการความช่วยเหลือค่ายก็จะไปลงก็ไปทำก็ไปสร้างนู่นสร้างนี่ผมไป
อืม
survey ค่าย
อืม
ครับผมแล้วก็พยายามคนที่เรียนมหาลัยพยายามเก็บประสบการณ์ชีวิตเยอะๆเพราะเป็นช่วงที่คุณมีเวลาครับ ไม่ใช่ว่าเรียนไปแล้วบางคนเที่ยว บางคนเนิร์ดบ้าหนังสือเพื่อนไม่ครบ ครับผมเพื่อนครบเยอะๆกิจกรรมก็ทำเยอะๆมีเวลาไปเที่ยวไปทำอะไรก็ ไปหาประสบการณ์เถอะครับ
อืม
ครับ
นี่กำลังสงสัยแต่เดี๋ยวจะให้บอกช่วงหน้านะว่าในเมื่อทำอะไรได้ตั้งหลายอย่างแล้วก็เรียนไปอย่างมีจุดมุ่งหมายด้วยนะคะคุณผู้ฟังคือเรียนไปแล้วรู้ว่าจะเอาอะไรไปใช้ก็ตั้งใจเรียนอะไรไม่เน้นก็ไม่ได้ลงรายละเอียดอะไรเยอะ
ครับ
แล้วอย่างนี้มีเวลามีแฟนไหมแล้วถ้าเกิดมีแฟนเนี่ยมันต้องดูว่าเอ๊ะใช่เวของเราหรือเปล่าจะมาเป็นเถ้าแก่เนี้ยโรงงานได้ไหมเนี่ยมันต้องคิดขนาดนั้นหรือเปล่าช่วงหน้าค่ะ สนับสนุนช่วงโดยเครื่องหมายรับรองมาตรฐานการท่องเที่ยวไทยกรมการท่องเที่ยว
สนใจโฆษณาติดต่อบริษัท OK Mass จำกัด 02 618 7781 4
วันเนี้ยทรงผมนายอะโคตรเฟี้ยวเฟี้ยวเลยอะ
แหมชุดนายก็โคตรอาร์ต อาร์ตชนนะ
อะชัวเฮ้ยดูหญิงนั่นดิ
ไหนบึม
บึม
บึม
บึมบึม
บึมบึมบึ
บึม
ม
จริงๆแรงไม่เลิก เมื่อได้สัมผัส All New Isuzu D-Max รุ่นพิเศษ X Series แรงวัดใจ Star Sport All New Isuzu D-Max รุ่นพิเศษ X Series
20 ปีแล้วบ้านเรายังสวยอยู่เลยนะครับ ไม่ใช่แค่บ้านเราหรอกลูก นี่ก็ 20 ปีแล้ว นิตยสาร Life and Home 20 ปีแล้วเหรอครับ บ้านเราอายุเท่ากับนิตยสาร Life and Home พอดีเลยลูก นิตยสาร Life and Home อยู่คู่กับคนรักการแต่งบ้านมานานจริง ๆ นะครับ ก็นานไม่นานจนลูกพ่อโตเป็นหนุ่มนี่ไงเล่า โอ้โห 20 ปีที่เราอยู่คู่กับคนรักการแต่งบ้าน นิตยสาร Life and Home นิตยสารบ้านและตกแต่ง2ภาษา สนใจลงโฆษณา 0 2 559 2151-3 Life and Home Inspiration of Life
ถ้าคุณเข้าใจว่าโลจิสติกคือการขนส่งอย่างเดียว คุณเข้าใจผิด เพราะโลจิสติกไม่ใช่แค่การขนส่งสินค้า แต่รวมถึงการวางแผนดำเนินการและควบคุมระบบการจัดซื้อจัดหาผลิต จัดเก็บ รวบรวมการกระจายวัสดุสินค้าบริการรวมถึงข้อมูลจากผู้ผลิตถึงผู้บริโภคอย่างมีประสิทธิภาพ ถ้าอยากรู้ว่าระบบจัดการโลจิสติกที่ดีมีประโยชน์กับคุณมากแค่ไหน เชิญพบกันที่งาน Industrial Supply Chain Logistics Conference 2013 14-15 พฤศจิกายนนี้ พบกันที่ศูนย์ราชการแจ้งวัฒนะ จัดโดยสำนักโลจิสติกส์กระทรวงอุตสาหกรรม สนใจโทร 0818733006 หรือ 02-202-3617
ถ้าหากคุณต้องการเบเกอรี่ที่หอมอร่อย อบสดใหม่จากเตาทุกวัน Puff and Pie คือคำตอบของคุณ ครบเครื่องเรื่องเบเกอรี่ต้องนี่เลย Puff and Pie จากครัวการบินไทย ขนมสำหรับการประชุมสัมมนา งานเลี้ยง รวมถึงกิจกรรมต่างๆ ไม่ว่าจะจัดเป็นชุดอาหารว่าง Snack Boxes ชุด Coffee Break พร้อมบริการจัดส่งทั่วกรุงเทพและปริมณฑลในราคาพิเศษ สั่งได้แล้ววันนี้ที่ทุกสาขาหรือโทร 026971000 ย้ำอีกครั้งนะครับ 026971000
อุตสาหกรรมก็เป็นมิตรกับสังคมและสิ่งแวดล้อมได้ครับ
ใช่ เริ่มที่ใจ
ลงมือทำ
ทำอย่างเป็นระบบ
เปลี่ยนให้เป็นวัฒนธรรม สร้างการมีส่วนร่วมของทุกฝ่ายค่ะ
อุตสาหกรรมสีเขียวก็คือต้นกำเนิดของผลิตภัณฑ์ที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม
ถ้าวันนี้คุณไม่รักโลกแล้วคุณจะรักโลกเมื่อไหร่
Green Industry อุตสาหกรรมสีเขียว ใช่เลย
มาร่วมกันสร้างอุตสาหกรรมอย่างยั่งยืนด้วยวัฒนธรรมสีเขียวกันเถอะครับ
เปิดข่าวห้องรับแขกสนับสนุนโดย Isuzu D-Max และ Life and Home Inspiration of Life
เมื่อเร็วๆนี้นายจตุรนต์ฉายแสง รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ เปิดศูนย์เสมาร่วมใจ ช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยกระทรวงศึกษาธิการ นายจตุรนต์ฉายแสงกล่าวว่า จากสถานการณ์อุทกภัยที่เกิดขึ้นในปัจจุบัน ส่งผลกระทบต่อเนื่อง สร้างความสูญเสียให้กับชีวิตและทรัพย์สิน เพื่อเป็นการบรรเทาความเดือดร้อนเบื้องต้นสำหรับครูอาจารย์ บุคลากรทางการศึกษา นักเรียนนักศึกษา และประชาชน กระทรวงศึกษาธิการจึงได้ประกาศจัดตั้ง ศูนย์เสมาร่วมใจ ช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยกระทรวงศึกษาธิการขึ้น ซึ่งจะเป็นการให้ความช่วยเหลือเบื้องต้น รวมถึงการเยียวยาและฟื้นฟูสภาพจิตใจ ผู้ที่ได้รับผลกระทบจากอุทกภัยในครั้งนี้ ซึ่งศูนย์เสมาร่วมใจ ได้จัดรถตรวจเยี่ยม และนำถุงยางชีพจำนวน 1,000 ชุด ไปช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยในพื้นที่ จังหวัดพระนครศรีอยุธยา และจะออกตรวจเยี่ยม และนำถุงยางชีพไปมอบให้ แก่ผู้ประสบอุทกภัยในทุกพื้นที่ดังกล่าว
ติดตามข่าวสารสร้างสรรค์ในเปิดข่าวห้องรับแขก รู้จักปากถามจากใจสนับสนุนโดย Isuzu D-Max
สนับสนุนช่วงโดย เครื่องหมายรับรองมาตรฐานการท่องเที่ยวไทย กรมการท่องเที่ยว
และ Life and Home Inspiration of Life.
กลับเข้าสู่ห้องรับแขก Sweet FM เรียนนี่มีเวลาจีบสงจีบสาวอะไรกิ๊กกักกึกกึกอะไรไหมเนี่ย
ก็มีเรื่อยๆครับผม ครับผม
<laughs> อ๋อยังมีเวลาจีบสาวอยู่
มีเวลาครับแต่ว่าบางทีตอนนี้ผมกำลังชั่งน้ำหนักอยู่นะกับชีวิตเพราะว่าการที่จะเป็นเขาเรียกว่ายอดนักทำงานเนี่ยบางทีการ balance กับชีวิตส่วนตัวอาจจะไม่ดีนัก
อืม
ผมพยายามหาคำตอบโดยการไปอ่านประวัติบุคคลสำคัญหลายๆท่านนะครับ
ว่าเขาบริหารยังไง
โอ้ท่านก็มีปัญหาทั้งนั้นเลยครับ
เอ้ยเราทำได้เราทำได้
ครับ ก็พยายามต้อง balance ให้มันถูกครับผม
อืมคือตอนนี้จะบอกว่าน้องป๋อยไม่แต่งงานคุณผู้ฟังอยู่ระหว่างเตรียมการอยู่ระหว่างพิจารณา
ครับ ครับบางทีทำงานมุ่งมั่นเกินไปนักอาจจะไม่สมดุลครับ
ก็คืออาจจะแฟนหายอะไรเงี้ยแฟนหดอะไรเงี้ยนะ
<laughs> ครับ
ต้องเลือกเอาต้องเลือกเอาแต่เดี๋ยวเรื่องแฟนค่อยคุยกันมาถึงตอนจบจากมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ตอนนั้นเอายังไงกับชีวิต
โอ้ก่อนจบผมก็ไปเป็นกุ๊กงานเกษตรแฟร์ไปเป็นพ่อครัวครับผมหมักไวน์ขายด้วย
ทำกับข้าวอะไรเป็น ไอ้ใจ
ครับผมแล้วก็ไปเปิดร้านด้วยเปิดร้านขายหมอนที่ข้างในเป็นโฟมครับผม
อืมอืม
แล้วก็จะไปหุ้นกับเพื่อนเป็นเด็กธรรมศาสตร์เปิดร้านไอติมตักครับผม
ในงานเกษตรแฟร์
ไม่ธรรมศาสตร์นี่จะไปหาที่เลยครับร้านไอติมตักผมว่าไปดูถึงร้านไอติมอะครับไอติมตักเนี่ยที่เป็นตักๆเนี่ยครับ
อ่า
ตู้เขาให้ฟรีไฟจ่ายมหาลัย
อ่า อ่า
ส่วนถังไอติมเนี่ยก็ถังละ300ตักคนละ10 บาทสมัยก่อน
เกินกำไรเยอะ
เอ๊ะแล้วจะนับคนยังไงจะคุมคนยังไงผมไปศึกษาเขาใช้วิธีการนับคนเอา
อืม
ว่ามีกี่คนจ้างเด็กเวลาสมัยก่อนเวลา200ผมไปคำนวณทำแผนธุรกิจหมดเลยกับเพื่อน
อ่า
สรุปหาที่ไม่ได้เพราะว่าที่ในการเปิดร้านมหาลัยโรงเรียนเนี่ย
ยาก
อันเนี้ยยากสุดครับผมถ้ามีป่านนี้คงอาจจะเป็นเถ้าแก่ร้านไอติมก็ได้
อืม พ่อค่ะ <laughs> ดีแล้วที่ไม่มีนะแต่นั่นหมายความว่าเป็นประสบการณ์ที่เก็บเกี่ยวตอนเรียนหนังสือ
ครับ
แต่เมื่อเรียนจบเนี่ยตัดสินใจทำอย่างไรต่อ
โอ้เรียนจบก็อยากไปเมืองนอกก็ไปเรียนภาษา
ตามคอนเซปต์เลย
ตาม concept เลยครับผม
เธอจะไปไหนไปทำอะไรไปเรียนอะไร
ก็อยากไปเรียนต่างประเทศเอาให้กลับมาภาษาแบบ
เป๊ะ
เป๊ะเลยฟุตฟิตฟอร์ไฟครับผม
ได้ดังใจเลย
ครับครับแต่ว่าพอไปช่วงเรียน TOEFL ยังไงดูไปดูมาเอ๊ะบวชก่อนดีกว่า
ทำไมถึงบวชก่อนดีกว่า
ก็ พอดีแม่บอกให้บวชก็บวชครับผมก็ไปบวชสักพักหนึ่งไป
อ๋อ นานแค่ไหนตัวเองบวชได้นานแค่ไหน
8 เดือน
โอ้เกินพรรษาเลยนี่
ก็ตอนแรกแกอยู่ก่อนพรรษาสัก2 เดือน
เออพอจะเข้าพรรษาก็สึกเออ
แล้วก็เพ่นก่อนเข้าพรรษา ครับแล้วก็อยู่พรรษาผมบวชที่วัดสะเกษเป็นลูกศิษย์เนี่ยครับสมเด็จครับผม
ตะเลิด อ๋ออ๋ออ๋อ โอเคโอเค
แล้วก็ อยู่วัดสะเกษวันหนึ่งแล้วก็ไปอยู่วัดต่างจังหวัดไปอยู่วัดป่า
ที่
ที่ลำพูน
อ๋อเหรอ
ครับก็ไปได้ฝึกนะค่อนข้างตอนนั้นผมตอนบวชถือว่าเป็นชีวิตการทำงานที่เป็นลูกน้องเขาครับครับ
ทำไมต้องทำตามพระรุ่นพี่
ผมคุมกะเหรี่ยงก่อสร้างผมอยู่ลำพูนคุมกะเหรี่ยง
อืม
บวชถ้าบวชแล้วอยากทำงานให้เป็นบุญไม่สบายนะครับ
อืม ไปวัดป่า
เริ่มตั้งแต่ตี 3ครับผมตื่นมาสวดมนต์กันครับ
ทำเลย อ๋อโอเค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 
สวดมนต์เสร็จปุ๊บไปบิณฑบาต
อันนี้กิจของสงฆ์
ไปบิณฑบาตโปรดสัตว์ครับผมบิณฑบาตเสร็จปุ๊บกลับมาไม่ทันเอเลยครับ8
ต้องทำ อ่า
โมงคุมคนงานก่อสร้าง
เขาสร้างอะไรคะที่วัดตอนนั้น
สร้างวัดผม ผมตั้งแต่ตัดหญ้าขุดดินผสมปูน
อืมแล้วทำเป็นเหรอเราไม่ได้มาแบบสำอางเราไม่ได้มาแบบลุยขนาดนั้นเราก็ดูแก่
เทพื้น โอ้ยทำเป็นตอนอยู่วัดเนี่ยแหละครับ ครับไอ้ขับเครื่องขับรถคูโบต้าเลยก็เป็นคนงาน
<laughs> หลวงพี่สอน อ๋อกะเหรี่ยงสอนอืม
กะเหรี่ยงสอนคนงานก็ต้องมั่วภาษากะเหรี่ยงเขาไปครับ
อ่าอ่า
ครับผมก็ดีได้สร้างวัดได้ทำอะไรแล้วก็
ได้ทำสมาธิได้ฝึกทางสงฆ์อยู่ทาง
ถือว่าทำงานเป็นธรรมะ ครับผมทำงานไปก็ฟังซาวเบาไอ้พระธรรมไป
อืม อ๋อ เธอจะเป็นพระที่ทันสมัยที่สุดในวัดเลยหรือเปล่าเนี่ยมีสวาด้วย
เอา ให้คุ้มครับ
เอาให้คุ้มทำอะไรทำเต็ม็ที่
ครับผมก ทำงานเป็นกรรมฐาน ผมอยู่วัดปฏิบัติทำงานไปเป็นกรรมฐานครับผม
อืม เอ้ยขยายความหน่อยพี่ไม่ได้บวชกับเธอคนฟังบางคนเขาก็เป็นผู้หญิงเขาก็ไม่ได้บวชทำงานเป็นกรรมฐานคืออะไร
บางคนเขาบอกว่าการนั่งสมาธิคือการอยู่นิ่งๆ
อืม
ไม่ใช่
กำหนดลมหายใจเข้าออกเข้าออก
เราทำทุกอย่างนั่งยืนนอนเดินเป็นสมาธิมากแก่การทำงานก็เป็นสมาธิได้หมด
อืม
เพราะนั้นทุกอิริยาบถเนี่ยถ้าเราทำให้เป็นบุญเนี่ยครับ
อืม
เป็นภาวนาเป็นสมาธิมันก็ได้ประโยชน์ครับผมก็กวาดวัดไปทำงานไปพยายามทำให้ได้บุญทุกเม็ดไหนแล้วเสียเวลาผมจะเก็บทุกเม็ดครับผม
อืม โอ้โหนี่ไม่ปล่อยทิ้งปล่อยขว้างเลยนะไม่มีเวลาให้ชิวๆเลยไหมเนี่ยมีไหมคำว่าชิวๆเนี่ย
มีบ้างครับผมแต่ชิวผมก็อ่านหนังสือนะ
เออนั่นแหละ
ครับเวลาพักผ่อนคือเวลาอ่านหนังสือ
ชิวเธอก็เล่น hard rock มากกว่าคนอื่นในเนี่ยอืม
ครับผมแล้วก็บวชเสร็จปุ๊บทำวัดเย็นแล้วก็ไปเป็นเลขาเจ้าอาวาสต่อ
ทำอะไรบ้างเลยค่ะเจ้าอาวาส
ก็ทำงานลงบัญชีพยายามไปเซ็ตระบบบัญชีให้วัด
อ๋อสำนัก ได้ไหม
ไม่ได้ครับโง่บัญชีครับ
<laughs>
แต่ว่า
เธอดีแล้วอย่าเก่งหมดทุกอย่างคนก็จะไม่เหลืออะไรให้เขาได้ทำ
ก็ได้พยายามครับจะได้รู้ไงครับว่าเราไม่ถนัด
อืม อืมอืมอืมก็ได้เรียนรู้ตัวเอง
ครับผม ใช่แล้วกว่าจะนอนเกือบเที่ยงคืนอ่านหนังสือธรรมะเอาให้ครบ
ไม่ อืม ไม่โทรมเหรอไม่โทรมเหรอ ไม่โทรมเหรอนอนเที่ยงคืนตื่นตีสาม
โอ้อิ่มบุญครับโซมครับแห้งเลยครับตอนนั้น
อ๋อ <laughs>
ครับ
แต่เผลอแป๊บเดียว8 เดือน
ก็อยากสึกหลายครั้งเหมือนกันครับ
อ้าว
ช่วงที่ทำงานหนักเหนื่อยก็เลยขอหลวงพ่อหนีเป็นนอนถ้ำอยู่2 เดือน
อ่า
เป็นชีวิตที่ผมว่าน้อยคนจะได้สัมผัสนะครับ
เฮ้ยนอนถ้ำเป็นยังไงไปนอนถ้ำที่ไหนแล้วทำอะไรบ้างระหว่างนั้น
ก็อยู่ในถ้ำเย็นดีไม่ต้องทำงาน
แต่ในถ้ำมันจะเย็นนะโดยปกติ
กลางวันเย็นกลางคืนอุ่นไม่มียุง
อ๋อเหรอ
ครับผม
อ๋อในถ้ำไม่มียุง
ไม่มียุงเป็น
มีค้างคาวเปล่า
มีครับก็ค้างคาวเป็นเพื่อนแล้วก็อยู่ในถ้ำก็นั่งสมาธิอ่านหนังสือ
อืม อืม
ครับผมแต่พอดีในถ้ำมีแต่หนังสือพระเครื่อง
<laughs> ทะลุปุโป่งเลยสิโอ้โห
ก็ใช้เวลาทุกโมเมนต์ของชีวิตให้เป็นประโยชน์นะครับ
อืม
ครับผม
แล้วในเมื่อเราเป็นคนที่คิดถึงประโยชน์ว่าทำอะไรมันต้องมีเหตุมีผลนะฮะมันต้องก่อเกิดอะไรที่เป็นผลตามมาช่วงที่เราบวชจากแต่เดิมตั้งใจว่าสองเดือนแล้วก็ขยายมาเป็น8
ครับ
เดือนแถมป๋อบอกนะฮะคุณผู้ฟังว่าตอนบวชเนี่ยอยากจะสึกตั้งหลายทีแล้วทำไมไม่สึก
อ๋อ
ที่ไม่สึกเพราะอะไร
แม่สั่งให้อยู่ต่อครับ
แม่สั่งให้อยู่ต่อ
ครับบอกเลยครับท่านแม่เบ็ดเสร็จ
แล้วแม่ว่ายังไงอาหม่ามาว่ายังไงถึงต้องให้อยู่ต่อเพื่อ
ก็เหมือนกับบวช2 เดือนละไหนๆก็เข้าพรรษาไปเลยแล้วกันอีก3 เดือนเข้าพรรษา3
อืม
เดือนก็อยู่กฐินด้วยเลยแล้วกันอยู่กฐินเสร็จปุ๊บก็อยู่งานปริวาสต้นปีครับผม
<laughs> แม่เธอนี่เก่งมากเลยพี่อยากทำให้ได้เหมือนแม่เธอจังเลย
ครับผม แต่ว่าช่วงนั้นเป็นช่วงที่ทางครอบครัวครับมีการแบ่งคือเป็นการเปลี่ยนถ่ายระหว่างรุ่นอากงมารุ่นพ่อรุ่นพี่น้องพ่อก็เลยไม่อยากให้ผมมาเกี่ยวเนื่องตรงนั้นด้วยมั้งครับ
อืม พ่อ อืม อื
ครับผม
มเข้าใจเข้าใจแล้วไหน
ครับเหมือนในหนังครับบวชหนีการเมืองครับ
โอ้ปนัดนั้นอะไรมันจะขนาดนั้น
ประมาณนั้นแต่ว่าเราก็ได้สัมผัสได้เห็นมาแล้วก็ได้เห็นโมเมนต์นั้นว่ามันไม่สมควรเกิดกับรุ่นเรา
อืมก็คือการแบ่งแยกกันในพี่น้องก็อาจจะมีการเกิดขึ้นธรรมดา
ครับผม เรื่องคลาสสิกสำหรับครอบครัวใหญ่ครับ
ถูกถูกถูกนะมรดกมอะไรต่างๆมันก็ญาติพี่น้องกันเยอะ
ครับผม ครับครับ
ต่างคนก็ต่างคนคิดแล้วเราบวชไปถึง8 เดือนพอสึกออกมาปุ๊บอ้าวไปเมืองนอกเลยหรือเปล่า
สุดท้ายไม่ได้ไปครับเพราะว่าพอสึกมาปุ๊บเนี่ยก็มาช่วยงานที่บ้าน
อื
ครับถูกหลอกมาช่วยงานบอกมาช่วยดูหน่อย
ม ทำไมต้องถูกหลอกล่ะคะ
ก็ตอนแรกเราก็มีฝันเนาะว่าอยากไปทำนู่นทำนี่อยากเรียนเป็นนักบินอยากเขวบ้างครับผม
อ๋อ
อยากเป็นนักบินอยากออกไปเป็นพนักงานบ้าง
อยากไปเป็นลูกน้องเขาดูสักหน่อยสักตั้งหนึ่ง
ใช่ใช่เหมือนกับภาษารู้ๆเหมือนไปเรียนรู้ระบบไปเรียนรู้ประสบการณ์ครับผมแต่ว่าภาษาธรรมดาคือให้ไปพบเจอผู้คนบ้าง
อ่าอ่า อืม
อยู่ในบ้านเจอแต่คนงานไม่เจอสาวๆเลย
จ้าอืม
ครับผมแต่ก็มาทำงานตามหลายๆที่ครับหลอกลูกมาทำงานพอทำงานแป๊บหนึ่งพอเราเห็นระบบอะไรมันไม่นุ่นไม่นี่ก็พยายามจะปรับพยายามจะเอาเรื่องใหม่ๆเข้ามา
อ่ะ พ่อแม่ก็นึกจะมันติดกับแล้วมันติดกับแล้ว
ติดกับครับเผลอแป๊บเดียวป้าหนีไปตีกอล์ฟ
<laughs> ทิ้งกิจการไว้ให้ลูกเลย
ก็ไม่ขนาดนะเขาจะดูอยู่แต่ว่าคือเขาปล่อยให้เราแสดงฝีมือเพราะบางที่เนี่ยพ่อแม่ไม่ปล่อยให้แสดงฝีมือเนี่ยก็จะอย่างรุ่นผมบางคนก็ยังอยู่ที่เดิมเพราะพ่อแม่เก่งเกินไป
อืม อืม อืม
ก็อยู่ที่เดิมแต่ว่า
หมายความว่ายังไงพ่อแม่เก่งเกินไปถึงอยู่ที่เดิม
เขาไม่ให้ลูกลองผิดลองถูกทุกอย่างใช้ตามทฤษฎีพ่อแม่ทุกอย่างใช้ตามความคิดเขา
อืม
แล้วเด็กจะพัฒนาได้ไงครับ
อืม
อย่างของผมมาเนี่ยเขาให้โอกาสผมลองผิดลองถูก
พ่อแม่ให้โอกาสยังไงบ้างของป๋อ
จริงๆก็เป็นการคุยอย่างเช่นตอนแรกทำยาเป็นโรงงานผลิตยานะครับ
อืม อืมอืม
แล้วก็ โรงงานผลิตยาเนี่ยช่วงเจอ30บาทรักษาทุกโรคก็นั่งเหนื่อยเพราะว่าทุกคนพี่ไปหาโรงพยาบาลจ่าย30เข้าร้านยาจ่าย100พี่ก็ไปหาโรงพยาบาล
ยอดขายลด
พอโรงพยาบาลเนี่ยบริษัทใหญ่ที่สามารถประมูลได้ใน volume ใหญ่ก็ขายเข้าโรงพยาบาล
อืม
โรงงานยา local อะครับที่เป็นแบบ local ท้องถิ่นเนี่ย
อืมอืมอืม
ที่สเกลไม่ใหญ่เนี่ยก็จะแข่งขันลำบากเพราะยอดร้านยาน้อย
อืม
การแข่งขันสูงมากครับผม
อืม
ตอนนั้นยาเนี่ย drop วงการยาทั้งแย่
อืม
ครับผมแล้วก็มีการเพิ่มมาตรฐานใหม่มีการไปเซ็นสัญญาทำ
อืม
อะไรกับเมืองนอกเนี่ยครับ
อืมอืมอืม
ทางกระทรวงให้เพิ่มมาตรฐานเราก็ต้องลงทุนครับผมตอนนั้นตลาดขายก็ยากลงทุนก็เยอะผมอยู่ในช่วงวิกฤตตอนช่วงประมาณนั้น
อืม
ก็จะมีปัญหาค่อนข้างเยอะแต่ว่าผมที่เขาให้โอกาสก็คือผมมองว่าเด็กๆเวลาใครไปต่างประเทศก็ซื้อน้ำมันปลาซื้อวิตามินอีซื้ออาหารเสริมมาผมก็มองว่าเอ๊ะทำไมเราไม่ทำอาหารเสริม
อ่าถูกมาจากเมืองนอก อื
เพราะผมเคยไปอบรมไป internship ไปฝึกงานต่างประเทศไปต่างประเทศก็ไปเก็บเกี่ยวอะไรให้ได้ครับไม่ใช่ไปก็ไปคบแต่เพื่อนคนไทย
ได้อะไร ไหนเธอไปต่างประเทศไป internship ที่ไหน
ผมไปออสเตรเลียไปที่เมืองบริสเบนอยู่ประมาณทำงานอยู่โรงงานมันฝรั่งกับโรงงานสลัดผักไปฝึกงานครับต่างประเทศ
นานแค่ไหน
ประมาณเดือนหนึ่ง
นี่ไปตอนเรียนไหมหรือว่าจบแล้ว
ไปตอนปี3ปิดเทอม
ไปตอนปี 3 ไปเจอ
ครับแล้วก็เที่ยวต่อ backpack ครับผม
ได้อะไรบ้าง internship ที่ออสเตรเลีย
ได้วิธีการทำงานได้วิธีการคิดแล้วเรื่องระเบียบวินัยเขาวิธีการใช้ชีวิตได้มาค่อนข้างเยอะครับผม
อืม
พยายามไปมองว่าวิธีการทำงานอะไรเพราะว่าพอดีผมไปทำงานโรงงานเกี่ยวอาหารผมก็มองว่าเนี่ยแหละอยากได้อย่างเงี้ย
อืมอืม
ครับผมเพราะโรงงานเขาดูดีกว่าเมืองไทย
อืม
ครับผมอีกคนหนึ่งพี่ชายผมพี่น้อง4คนพี่ชายผมฝาแฝดครับผม
อืมอืม
ครับผมชื่อบุญป๋อเนี่ยผมป๋อฝาแฝดเขาไปทำโรงงานทำตัวโปรตีนขายกองทัพ
อืม
ผมทำงานโรงงานสลัดผักครับผมทำเบื่อๆก็ขอสลับกับเพื่อนไปทำโรงงานมันฝรั่ง
อืม
ผมเห็นวิธีการทำงานเขาซึ่ง มันโอเคครับตามสไตล์ต่างประเทศ
ยกตัวอย่างได้ไหมให้เห็นเป็นรูปธรรมยังไงคือเครื่องมือเป็นระบบขั้นตอนชัดเจนมีความปลอดภัยสูงความสะอาดสะอ้านอะไรเงี้ยเหรอ
ใช่มีระบบมีความสะอาดมีความรับผิดชอบทุกคนรู้หน้าที่การทำงานของเขาเอง
อืม อืม
ครับผม
นี่
แล้วเขาทำอะไรให้ดูเหมือนง่ายครับซึ่งจริงไม่ต้องอะไรซับซ้อนแต่มัน
อืม
work
นี่คุณผู้ฟังที่บอกว่าทำอะไรเป็นระบบแล้วทำให้มันดูเหมือนง่ายเนี่ยชอบดิฉันว่าคุณผู้ฟังที่ฟังอยู่ใครที่ทำงานก็คงมีความรู้สึกเหมือนกันก็คือชอบนะอะไรที่มันเป็นระบบและมันง่ายแต่กับบางคนก็มีความคิดว่าเป็นระบบที่แหละยุ่งยากเยอะทุกทีเลยเดี๋ยววันพรุ่งนี้นะจะให้น้องป๋อบอกนะคะว่าคำว่าเป็นระบบแล้วง่ายที่ว่าเนี่ยมันคืออะไร
ครับ
นะทำไมถึงทำได้นะคะพรุ่งนี้ติดตามในห้องรับแขก Sweet FM ค่ะวันนี้เราสองคนลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
รับฟังรายการห้องรับแขก Sweet FM ได้ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ 7:30 น.ถึง 8 น.สนใจโฆษณาติดต่อบริษัทโอเคแมสจำกัด 02 618 7781 ถึง 4
ถ้าคุณเข้าใจว่าโลจิสติกคือการขนส่งอย่างเดียวคุณเข้าใจผิด เพราะโลจิสติกไม่ใช่แค่การขนส่งสินค้าแต่รวมถึงการวางแผนดำเนินการและควบคุมระบบการจัดซื้อจัดหาผลิตจัดเก็บรวบรวมการกระจายวัสดุสินค้าบริการรวมถึงข้อมูลจากผู้ผลิตถึงผู้บริโภคอย่างมีประสิทธิภาพถ้าอยากรู้ว่าระบบจัดการโลจิสติกที่ดีมีประโยชน์กับคุณมากแค่ไหนเชิญพบกันที่งาน Industrial Supply Chain Logistics Conference 2013 14-15 พฤศจิกายนนี้พบกันที่ศูนย์ราชการแจ้งวัฒนะจัดโดยสำนักโลจิสติกส์กระทรวงอุตสาหกรรมสนใจเข้าร่วมงานฟรี 081-873-3006 หรือ 02-202-3617
คืนนั้นผมเสียวสันหลังวาบก็รถที่ผมเพิ่งขับผ่านไปดันมาวิ่งอยู่ข้างหน้าผม ผมทำใจแข็งเหยียบแซงมิดไวแต่พอหันไปมองคุณพระ รถนั่นกลับมาอยู่หน้าผมอีกแล้วหรือว่าผมจะโดน
โดนแซงครับ แรงจริงไม่ได้หลอกกับ All New Isuzu D-Max รุ่นพิเศษ X Series แรงวัดใจ สไตล์สปอร์ต All New Isuzu D-Max รุ่นพิเศษ X Series
อุตสาหกรรมก็เป็นมิตรกับสังคมและสิ่งแวดล้อมเลยครับ
ใช่ เริ่มที่ใจ
ลงมือทำ ทำอย่างเป็นระบบ
เปลี่ยนให้เป็นวัฒนธรรม
สร้างการมีส่วนร่วมของทุกฝ่ายค่ะ
อุตสาหกรรมสีเขียวก็คือต้นกำเนิดของผลิตภัณฑ์ที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม
ถ้าวันนี้คือไม่รักโลกแล้วคุณจะรักโลกเมื่อไหร่
Green Industry อุตสาหกรรมสีเขียว ใช่เลย
มาร่วมกันสร้างอุตสาหกรรมอย่างยั่งยืนด้วยวัฒนธรรมสี